สวัสดีครับ คุณผู้ชม อยู่กับช่องลูกชาวนานะครับ นี่รีวิวปั๊มสูบน้ำครับ ซื้อมาใหม่ครับแกะกล่องเลย เอาไว้ล้างรถนะครับ ปกติใช้ตัวนี้อยู่แล้วแต่ตัวนี้จะไว้ ปั๊มเก่าครับนี่ ตัวนี้จะไว้สูบน้ำ ขึ้นไปไปแช่ข้าวนะครับ ต่อสายยางปกติ เดี๋ยวสายยางตัวนู้น ปั๊มรถน้ำมันนี้เครื่องเบนซินนะครับ ไม่ไหวน้ำมันแพงครับช่วงนี้ เปลี่ยนดีกว่าว่าเก่าเรื่อยครับ นี่ ดึกดำบรรพ์เลย เดี๋ยวเอาสายยางอันนี้ไปใส่โน่นครับ ได้นะครับ พอดีนะ
ห้อยนู่นดีกว่าไปยัง
ได้พอดี ตัวเขียวเลย ทำใส่สายยางครับลองเอาลงน้ำดูครับ
ไว้เสียบได้
ยัง
อะไรเสียบเสียบ ก็ไปค่อยถึงกลางอะตรงไหนก็ได้ให้มัน จมน้ำไปสัก งานมันเคลื่อนนะเดี๋ยวก็น้ำก็ขุ่นหมด
พอปะ
อ๋อให้มันมิดกันแล้วกันให้มันมิดไม่เป็นไร อย่าให้ถึงดิน
โอเค
วอดปุ๋ย
น่าป่วยรุดเนาะ
สายมาถึงเปล่านะ
นี่ครับ ไกลอยู่นะ เดี๋ยวลองไปล้างรถดีกว่า เดี๋ยวจะล้างแล้วรอช่างมาซ่อมนะครับ เออแล้วหน้า เป๋ามันขาดครับ สายดอกแดกดอกแดกเลย อืม เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเอาไถ่มาล้างดู ใช้ได้ครับ ก็ถือว่าเหมาะกับราคาอยู่นะครับ พันเก้าร้อย ล้างไว้ให้ ช่างจะมาซ่อมนะครับ ก็ฉีดเครื่องเอี่ยมถือว่าเอี่ยมเลยนะครับ โอเคเลย อ่า เดี๋ยวเหลือลงแฟบนะครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ